บอลเดี่ยวเหนียวทรัพย์วันเสาร์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับวันนี้อยู่ในศึกของพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับกลับมาเตะแล้วก็ต้องบอกว่าวันนี้บอลวันเสาร์นะค่อนข้างที่จะนะครับเยอะกันเลยทีเดียวเตะกันครบทุกลีกเลยนะครับทางด้านของลีกดังในยุโรปนะครับวันนี้ซิตี้เจอกับเชลซีคงจะเป็นบิ๊กแมตช์ที่สุดแล้วสำหรับค่ำคืนวันเสาร์แบบนี้นะครับแล้วก็หยิบยกคู่เบรนท์ฟอร์ดกับลิเวอร์พูลมาด้วยนะฮะแล้วก็คู่บิ๊กแมตช์ทางด้านของบุนเดสลีกาเยอรมันครับไฮน์เดนเฮลนะฮะเจอกับเลเวอร์คูเซ่นนะครับก็ที่หนึ่งอันดับต้นๆตารางมาคุยกันทั้งหมดนะครับก็ช่องบอลเดี่ยวเหนียวทรัพย์ของเราพลาดมาสองวันนะก็ต้องกราบขออภัยผมไม่ดื้อเองนะเอาจริงๆนะผมดื้อเองนะครับก็กราบขออภัยทุกท่านทุกคนที่นะฮะอย่าติดตามกันทั้งในช่องทางไลน์นะครับหรือช่องทางอื่นๆด้วยนะครับขอบคุณมากทุกคนที่ยังคงอยู่ให้แรงสนับสนุนกันนะครับดันยอดวิวของเราไปเรื่อยๆหวังว่าเราจะไป หนึ่งหมื่น วิวกับทุกท่านทุกคนกันบ้างนะครับเช่นเคยครับบอลคู่นี้ฮะผลบอลทายคันเข้ามาเลยนะครับทายถูกรับฟรีหนึ่งร้อยบาทแล้วก็อย่าลืมส่งผลการทายไปที่ แอท เค บี บี หนึ่งหกแปด นะครับใครแอดไปแล้วก็ส่งผลการทายไปด้วยนะก็สำหรับผลบอลเมื่อคืนครับซาแรนิตาน่าโดนยำใหญ่ถึง สี่ศูนย์ ครับเกตาเฟ่จบเสมอ หนึ่งหนึ่ง กินเต็มไปนะครับส่วนเมื่อวานเนี่ยผมก็ต้องบอกตามตรงว่านะครับผมไปซาแรนิตาน่านะแล้วก็สูงโคโลนกับเวเดอร์เบเมนก็ยิงกันไม่ถึงอีกนะครับก็แบ่งแต้มกันไปเหมือนกันนะครับอ่าเป็นเป็นทางด้านของเบเมนทำได้ดีกว่านะครับ หนึ่งศูนย์ นะฮะผมดูผิดนะครับแล้วก็เป็นเกตาเฟ่นะครับที่กินเต็มไปนะซาเรนิตาน่าโอ้โหขาดเลยนะครับครึ่งแรกก็ทะลุไป สามศูนย์ แล้วไม่มีวี่แววว่าจะยิงขึ้นให้แชมป์อินเตอร์ไปเถอะนะครับดังนั้นวันนี้เดี๋ยวเรามาลุยกันใหม่สำหรับฟุตบอลนะครับให้โอกาสได้แก้ตัววันเสาร์อาทิตย์ไม่ควรที่จะพลาดนะครับวันนี้ซิตี้เจอกับทางด้านของเชลซีครับก็ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์นะที่เอทิฮัดสเตเดียมครับเตะเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะฮะเพื่อนๆของแฟนบอลทั้งสองทีมก็ติดตามดูกันอย่างแน่นอนครับซิตี้อยู่ในช่วงไล่ล่าแชมป์กับลิเวอร์พูลอย่างชัดเจนนะครับส่วนเชลซีก็ยังคงอยู่กลางตารางนะพยายามที่จะนะเฟ้นหาฟอร์มของนักเตะทุกท่านทุกคนเนี่ยเพื่อที่จะนะครับเค้นฟอร์มกลับมาอยู่ในโซน top four หรือ top six ให้ได้เหมือนกันนะครับสำหรับทุกทีมของโปเชติโน่ณเวลานี้นะครับซิตี้เกมในบ้านนะฮะมีโอกาสชนะถึง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยครับชนะแปดจากสิบเอ็ดเกมเสมอสามไม่แพ้ใครเลยครับในบ้านยิงไปถึงยี่สิบเก้าประตูฮะเสียแค่สิบแค่นั้นเองเกมในบ้านของซิตี้อยู่อันดับที่สี่ของลีกนะครับดูดีพอสมควรเลยนะส่วนทางด้านของเชลซีครับเกมเยือนมีโอกาสชนะแค่ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับชนะห้าจากสิบสองเกมเสมอหนึ่งแพ้ไปหกนะครับเกมเยือนอาจจะไม่ค่อยสู้ดีนะครับยิงได้ยี่สิบเอ็ดเสียยี่สิบสองติดลบไปหนึ่งนะอยู่อันดับที่เก้าของลีกครับสำหรับเกมเยือนนะทั้งคู่ก็ไม่ได้นะฮะก็ต้องบอกว่า ตอนนี้เนี่ย position ของซิตี้มันดีกว่าอยู่แล้วนะครับแต่เชลซีก็พยายามเค้นเหมือนกันนะซิตี้กับลิเวอร์พูลนะครับแย่งที่หนึ่งกันอยู่ถ้าซิตี้ชนะเนี่ย นะครับอ่าที่เกมที่น้อยกว่าอยู่หนึ่งเกมเนี่ยนะครับที่เลื่อนนะเจอกับถ้าผมจะไม่ผิดน่าจะเป็น เบรนท์ฟอร์ดหรือเปล่าไม่หรือว่าทางด้านของลูตันทาวน์นะฮะก็แข่งน้อยกว่าลิเวอร์พูลอยู่หนึ่งเกมครับลิเวอร์พูลวันนี้ได้มีโอกาสเตะก่อนด้วยนะดังนั้นนะครับถ้าลิเวอร์พูลชนะซิตี้ก็ยังคงถ้าชนะนะก็ยังคงเป็นที่สองอยู่เหมือนเดิมนะครับก็เกมในบ้านก็ดูดีกว่าอยู่แล้วนะฮะทางด้านของซิตี้นะยิงโอ้โหอุตลุดนะครับบวกไปสิบเก้าประตูนะครับส่วนเกมเยือนของทางด้านเชลซีอยู่อันดับที่เก้านะครับติดลบหนึ่งไม่อาจจะไม่ค่อยหวือหวาสักเท่าไหร่นะครับก็ผลงานที่เจอกันครับทั้งสองทีมเนี่ยเจ็ดนัดหลังสุดนะครับซิตี้กวดเรียบถึงหกเกมครับนัดล่าสุดที่เจอกันเสมอกันมา สี่สี่ นะครับไปดูกันนิดนึงนะครับในนัดที่เจอกันที่ผ่านมานะครับเออร์ลิงฮาแลนด์กดไปสองประตูฮะโรดี้รวมถึงอาคานจี้ด้วยนะครับแล้วก็ทางด้านของเชลซีเป็นแจ็คสันนะครับโคพานเมอร์ไลฮิมเซอร์ลิงแล้วก็ซินบานะครับวันนี้อาจจะขาดหายไปหลายตัวเลยทีเดียวนะครับโปเชติโน่กลับมาคุมทีมได้ทำได้ดีนะในการเจอกับซิตี้ในนัดแรกนะครับแต่อย่าลืมนะซิตี้ในนัดนั้นไม่มีเควินเดอบรอย นะวันนี้น่าจะกลับมาแล้วนัดล่าสุดก็ลงไปเต็มกราฟเลยอะนะครับแล้วก็ทำให้ทีมเนี่ยชนะขาดนะครับก็ต้องไปลุ้นกันดูเหมือนกันฮะเนี่ยฮะเควินเดอร์บอยก็มีการบาดเจ็บนะครับในช่วงเวลานั้นทำให้ซิตี้อาจจะดู drop ๆไปตัวเดียวเลยฮะ นะเอาจริงๆนะครับถ้าใครที่ติดตามซิตี้อยู่ตัวเดียวเลยพลิกทุกอย่าง นะครับมันเป็นโคตร world class อะไปเล่นนอกโลกได้แล้วนะฮะสำหรับเควินเดอร์บอยนะฮะก็ยอมรับจริงๆว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวปัญหาของทุกทีมจริงๆครับเจ้าตัวเนี่ยนะครับ sense การออกบอลการครองบอลเป็น key man ของซิตี้จริงๆครับขาดหายไปไม่ได้เลยนะนะครับแต่ว่าในนัดล่าสุดเสมอกันมาก็เชลซีก็โอ้โหเกือบตายเหมือนกันนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็เป็นทางด้านของซิตี้ทั้งหมดนะครับแล้วก็ ย่องย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นู่นเลยนะที่เชลซีอาจจะทำได้ดีกว่าบ้างนะครับฟอร์มของซิตี้ชนะรวดมาสิบนัดติดนะครับฟาดเรียบทางด้านของโคเปเฮเกนมานะฮะก็นัดล่าสุดกดไป สามหนึ่ง ครับเนี่ยฮะเควินเดอร์บอย หนึ่งลูกนะครับฟิลฟอร์เดน assist นะแล้วก็ฟิลฟอร์เดนยิงด้วย สามหนึ่ง นะครับแล้วก็เควินเดอร์บอยทั้งยิงทั้ง assist อะนะ หนึ่งยิงหนึ่ง assist สุดยอดจริงๆนะครับก็ได้ลงเต็มเกมด้วยนะสำหรับเควินเดอร์บอย นะฮะไม่ได้เปลี่ยนด้วยอ่ะโอ้สุดจัดนะครับก็นัดนี้ก็ต้องบอกว่าถ้าได้ลงเต็มเกมแบบนี้ก็น่าจะสภาพร่างกายน่าจะพร้อมพอสมควรนะครับแต่ไปเจอกับทีมเล็กๆอย่างโคเปเกนเนี่ยมันก็น่าจะไม่หนักครับเป๊ปกูเดราคงน่าจะเข็นลง นะครับแต่ว่าเกมนี้เจอกับเชลซีซึ่งเป็นในลีกเนี่ยอาจจะหนักเหมือนกันนะสำหรับทางด้านของซิตี้แต่ไม่น่าห่วงฮะซิตี้กลับมาทำเงินได้ดีแล้วนะครับณช่วงเวลานี้นะฮะส่วนทางด้านของเชลซีก็ชนะมาสองนัดติดเช่นเดียวกันครับทั้ง เอฟ เอ ครับนะฮะชนะวิลล่าชนะพาเลตมา สามามหนึ่ง นะครับแต่ว่าในลีกเนี่ยอาจจะเป๋ๆไปกันบ้างนะครับแพ้ลิเวอร์พูลฮะแพ้วูฟนะก่อนหน้านี้นะก็ยังคงผีเข้าผีออกครับส่วนในลีกของซิตี้เนี่ยนะครับสิบนัดหลังแพ้ให้กับแอสตันวิลล่าแค่เกมเดียวนะส่วนทางด้านของเชลซียังคงต้องลุ้นฟอร์มครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับก็เหนื่อยจริงๆครับจับเอาออกซ้ายออกขวาจริงๆสำหรับเชลซีนะผมเล่นเชลซีเมื่อไหร่ไม่ค่อยได้เงินนะฮะวันนี้ซิตี้ต่อลูกควบครับไหลไปลูกครึ่งไหลเยอะพอสมควรนะนะครับแน่นอนแล้วฮะเป็นต่อบอลหน้าเดียวนะครับเชลซีอาจจะทำได้แค่หวือหวานะผมคิดว่าวันนี้นะครับเชลซีเล่นในลีกนัดล่าสุดเนี่ยนะฮะซิตี้เล่นในลีกนัดล่าสุดเจอกับเอเวอร์ตันกดไป ศูนย์สอง นะครับฮาแลนด์เนี่ยโอ้โหนะครับยิงนี้อึดอัดมากนะครับครึ่งเวลาแรกนะแต่ครึ่งเวลาหลังทำได้ดีเลยนะครับจากการมาของนี่ไงฮะ รออะไรล่ะครับเควินเดอะบอยฮะ นะส่วนฟอร์มของทางด้านของเชลซีครับอัดพาเลตมา สามหนึ่ง ในลีกนะนะครับกาลาเกอร์นะครับสองประตูรวมถึงเอนโซเฟอร์เนสก็เกือบขีดเหมือนกันในช่วงท้ายเกมนะครับ ก็ไม่ค่อยสู้ดีนักสักเท่าไหร่เลยนะคะแล้วก็วันนี้เนี่ยก็ต้องไปลุ้นกันดูกับราคาที่มันออกมาค่อนข้างเยอะนะซิตี้ต่อถึงลูกควบเจอกันเนี่ยนะฮะซิตี้เล่นในบ้านนะครับต่อเชลซีไม่ลูกครึ่งมีอยู่หนึ่งเกมฮะเสมอกันชนะแค่ สองหนึ่ง นะครับแล้วก็เจอกันในเดือนกุมภาพันธ์แบบนี้เคยชนะ หกศูนย์ นะฮะด้วยราคาลูกควบแบบนี้เลยนะครับน่าจะเดจาวูอีกครั้งวันนี้หน้าหน้าเดียวฮะซิตี้ก็ไม่มีเรื่องปัญหานักเตะบาดเจ็บด้วยแล้วก็จะเตะออกนะครับนี่ฮะเกมที่ค้างนะครับเจอกับเบรนท์ฟอร์ดในนัดถัดไปก็หวังว่าจะขึ้นไปเป็นจ่าฝูงได้นะฮะดังนั้นนะครับนักเตะที่อ่านะครับขออภัยนะฮะนักเตะที่คาดว่าน่าจะลงเนี่ยฮาแลนด์นะครับเควินเดอะบอยถ้าลงเนี่ยผมคิดว่าเชลซีมีปัญหาในการรับมืออย่างแน่นอนตัวนี้ ต้องบอกว่าเขาออกบอลได้ดีจริงๆครับปฏิเสธไม่ได้เลยนะจูเลียนอาวาเรสฟิลโฟเดนก็อยู่ในช่วง top form ฮะโดกูครับโรดี้จอห์นสโตนไควอลเกอร์ดิอาสนะครับรวมถึงอาเก้ผู้รักษาประตูเอเดอร์สันนะครับตัวที่บาดเจ็บก็น่าจะเป็นแจ็คกิริตครับที่บาดเจ็บเพิ่มเติมเข้ามานะรวมถึงเบอร์นาโดซินวาแล้วก็เมดิโอโควาซิสนะครับที่ต้องรอเช็คฟิตกันนิดนึงนะครับกอร์ดิออบาดเจ็บอยู่แล้วนะครับส่วนทางด้านของเชลซีครับเอ็นกุนกูอาจจะได้ยืนหน้าเป้าฮะงานนี้นะครับการาเกอร์แจ็คสันนะครับพานเมอร์เฟอร์นันเดสรวมถึงไกเซโดนะฮะแผงหลังเป็นโควิลครับแทนหน้าที่ของซินบามีการบาดเจ็บนะฮะดีซาซี่กุสโตนะครับรวมถึงเบนชีเวลผู้รักษาประตูเพชรโชวิตนะครับตีโก้ซินบาบาดเจ็บอีกอ่ะนะส่วนตัวอื่นเจ็บก่อนหน้านี้แล้วไม่มีปัญหานะครับก็เพียงแผงหลังสักหนึ่งตัวเหมือนกันสำหรับเชลซีแต่ผมคิดว่า key man นี่น่าจับตามองก็ยังคงอยู่ที่เควินเดอะบอยนะฮะ มันออกบอลนี่คือฮาแลนด์ไม่ต้องได้ทำอะไรเลยฮะรอชาร์จอย่างเดียวนะครับแล้วมันเป็น key man หลักจริงๆครับสำหรับในช่วงเวลาที่เหลือแบบนี้นะครับนี่ฮะฮาแลนด์กดไปแล้วสิบหกนะครับเควินเดอะบรุยนะฮะที่มีการบาดเจ็บนะ นะครับก็ต้องมาดูบาดเจ็บมีสี่แอสซิสต์เพื่อนๆคิดดูนะยิงได้หนึ่งประตูในลีกนะฮะก็ นะครับโคพันเมอร์กดไปสิบเหมือนกันนะครับวันนี้โคพันเมอร์ก็น่าจะมีประตูให้เห็นกลับบ้านเหมือนกันครับเพราะว่าพักหลังมาเนี่ยทางด้านของไปดูทางด้านของซิตี้กันนิดนึงฮะ นะครับขอย้อนกลับดูผมอาจจะกลับไปกลับมานิดนึงนะซิตี้พักหลังมานะครับเสียประตูค่อนข้างที่จะบ่อยนะฮะในลีกนะนะครับเสียให้กับเบอร์ลี่นะฮะเสียนิวคาสเซิลนะครับสิบนัดหลัง clean sheet ไปอยู่สองเกมเองมาฮะนะฮะเนี่ยฮะเจอกับทางด้านของเชฟฟิลด์กับเอเวอร์ตันแค่นั้นเองนอกนั้นนะครับโดนกระทุ้งประตูหมดเลยนะสำหรับทางด้านของอ่าซิตี้ครับก็ยังคงมีปัญหาในเรื่องของเกมรับอยู่นะสำหรับในฤดูกาลนี้แต่ในเกมรุกเนี่ยแน่ๆเลยครับเขายิงได้แน่ดังนั้นเกมวันนี้เกมรุกไม่ห่วงห่วงเกมรับดังนั้นสกอร์สูงก็น่าติดตามเหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้นะก็สถิติในลีกนะครับซิตี้ยิงไปแล้วห้าสิบหกนะครับโอกาสสร้างสรรค์ประตูเนี่ย สิบเจ็ดจุดสอง ครับมากกว่าเชลซี สิบสามจุดสาม นะครับเรตติ้งทั้งหมด หกจุดเก้าสอง กับ หกจุดหกหก นะครับได้เปรียบเยอะกว่าอย่างชัดเจนเพื่อนๆคิดว่าจะจบยังไงนะฮะลองคอมเมนต์กันเข้ามาเหมือนกันครับสำหรับคู่นี้นะส่วนผมนะครับขอไปดูสถิติกันต่อนิดนึงนะครับว่าสุดท้ายแล้วผมจะตัดสินใจยังไงนะครับแล้วเพื่อนๆลองมาสรุปกันว่าจะตัดสินใจเหมือนผมไหมเหมือนกันนะครับจากสกายสปอร์ตนะครับวันนี้ก็มีความเห็นกันนิดนึงนะครับเป๊ปกัวดิโอล่าออกมาให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าเชลซีเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้นะครับพวกเขาพัฒนาขึ้นมามากเลยนะแล้วก็เล่นได้ดีกับช่วง สองสาม นัดหลังแล้วก็เกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ยากเย็นสำหรับซิตี้อย่างแน่นอนนะครับส่วนทางด้านของพอชนะครับออกมาให้ความเห็นในเรื่องของอ่านะฮะโคพานเมอร์กันนิดนึง นะครับบอกว่าไม่อยากจะคิดผิดแต่เป็นก็ต้องบอกว่าทีมเก่าของเขาอะนะแต่วันนี้นะครับเขามีความสามารถในการปรับตัวอย่างรวดเร็วอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็เขามาถึงสโมสรของเราเนี่ยนะครับชีวิตเขาดูดีฮะแล้วก็ทำให้เราเนี่ยดึงศักยภาพเขาออกมาได้เยอะพอสมควร นะครับส่วนเป๊ป กัวดิโอล่าก็ออกมาให้สัมภาษณ์เหมือนกันนะครับบอกว่าเขาจะได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอแน่นอนครับเพราะเขาเป็นนักเตะที่เก่งอะนะนะครับเขาเป็นสตาร์ดังของทีมอยู่แล้วนะครับแล้วก็ เขาเป็นเด็กที่น่ารักนะครับแล้วก็จะช่วยเชลซีให้ประสบผลสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับก็ออกมาให้บทสัมภาษณ์กับโคพานเมอร์นะครับส่วนพอตนะครับบอกว่าวันนี้เนี่ยนะฮะต้องบอกว่า นะครับไม่น่าจะมีปัญหาใดๆแล้วนะสำหรับเกมในวันนี้นะครับพร้อมที่จะ ทำการแข่งขันอย่างแน่นอนนะครับเป๊ปเป็นโค้ชที่ยอดเยี่ยมหนึ่งในโค้ชที่ดีที่สุดเลยนะครับสิ่งที่ดีที่สุดในเกมนี้หวังว่าเราจะเผชิญหน้ากับแมนซิตี้ได้อย่างดีครับซึ่งเป็นเกมที่ท้าทายมากนะครับแล้วก็เราจะทำให้ดีที่สุดนะฮะก็บอกว่าอย่างนั้นเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เป๊ปบอกว่าแจ็คกิริตนะครับจะไม่พร้อมในการลงในเกมนี้อย่างแน่นอนครับหายแน่นอนนะครับแล้วก็เบอร์นาร์โดซินวาด้วยนะครับไม่น่าจะได้ลงเกมนี้รวมถึงโคอ่านะครับมาริโอโควาซิตนะที่นะครับไม่พร้อมสำหรับเกมในวันนี้อย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆคิดว่ายังไงกันบ้างนะครับส่วนตัวอื่นอยู่ครบนะมันก็พอๆกันเลยอะนะสำหรับซิตี้นะครับไปดูนะฮะ head to head อะไรกันบ้างนิดนึงครับจากข้อมูลที่ต้องรู้เลย นะครับวันนี้เบอร์นาร์โดซินบามีการบาดเจ็บแน่ๆนะครับสำหรับทางด้านของซิตี้นะ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับโควาซิชด้วยนะครับส่วนดิโก้ซินบามีการบาดเจ็บนะครับ head to head ทั้งคู่ครับเชลซีไม่ชนะซิตี้มาแล้วนะครับเจ็ดนัดติดนะครับแล้วก็เกมที่เสมอกัน สี่สี่ ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับส่งผลให้ซิตี้นะครับเก็บชัยชนะติดต่อกันหกนัดในทุกรายการนะครับก็หยุดหยุดสถิตินั่นเอง นะครับส่วนทางด้านของซิตี้ครับข้อมูลนี้น่าสนใจวันนี้ครับซิตี้กำลังแย่งชัยชนะติดต่อกันเป็นครั้งที่สิบสองในทุกรายการและเก็บเก็บชนะในลีกเป็นเจ็ดนัดติดกันนะครับสำหรับเกมในวันนี้นะนะฮะดังนั้นก็ต้องไปลุ้นกันดูครับว่าซิตี้จะทำได้ดีหรือไม่นะฮะทีมของเป๊ปกูเดล่าไม่แพ้ใครเลยในเกมเหย้ายี่สิบสองนัดติดนะครับนี่ฮะก็เดินหน้ากันต่อเนื่อง นะครับพวกเขาทำประตูได้ในเกมเหย้าสี่สิบสี่นัดรวมไปแล้วสามร้อยเออหนึ่งร้อยสามสิบห้าประตูในรอบนี้นะครับแชมป์เก่านะครับมีโอกาสที่จะเก็บคลีนชีทในพรีเมียร์ลีกติดต่อกันเป็นครั้งแรกนับจากเปิดเลกสองมาก็คือเนี่ยฮะยังคงมองว่าเสียประตูค่อนข้างเยอะครับ สำหรับซิตี้นะนะครับไม่แทบไม่คลีนชีทเลยอ่ะนะครับดังนั้นเกมวันนี้มีโอกาสที่จะเชลซีจะยิงเหมือนกันนะครับส่วนสถิติของเชลซีฮะสิงห์บลูชนะหกและแพ้หกจากสิบสองนัดในลีก นะครับนับตั้งแต่เจอกับซิตี้มานะฮะส่วนทางด้านของโปเชสซิโนเก็บชัยได้เพียงเกมเดียวจากสิบสองเกมในลีกนะครับบอลถ้วยที่เจอกับเป๊ปกูเดล่านะครับเสมอสองแพ้ไปเก้าโอ้โหนะคือต่อกรกับเป๊ปเนี่ยแพ้ตลอดนะครับสำหรับทางด้านของโปเชสซิโน นะครับแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ ราฮิมสเตอร์ลิงและโคพันเมอร์ทำประตูให้กับเชลซีในการเจอกับอดีตสโมสรแน่นอนนะครับวันนี้หวังว่าจะยิงประตูได้ดีด้วยนะครับออปต้านาไรครับมองเกมนี้ว่านะฮะ ซิตี้มีโอกาสชนะถึง หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับเชลซีแค่ สิบสามจุดหก นะครับส่วนทางด้านของ เอฟ ซี Table ให้ซิตี้มีโอกาสชนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเสมอ สิบเจ็ด แพ้ไป สิบสอง ฮะสำหรับเชลซีมีโอกาสน้อยมากเลยนะนะครับ แฟนบอลของซิตี้ฮะบอกว่าเกมในวันนี้เนี่ยซิตี้จะถล่ม สี่ต่อสอง เละเทะครับบอกว่าอย่างนั้น นะครับก็มีแจ็คกิลิตแค่นั้นเองที่ไม่พร้อมกับโกดิออลนะครับมาริโอโควาซิตนะครับส่วนทางด้านของเชลซีก็เป็นตัวเดิมๆวันนี้ถ้าเควินเดอะบอยลงนะผมคิดว่าไม่มีปัญหาฮะนะครับแฟนไซด์บางบ้างบ้างนะฮะแมนซิตี้สแควร์ครับให้ซิตี้นะครับถล่มยับถึง สามหนึ่ง นะครับเพื่อนๆคิดว่าไงก็คอมเมนต์กันเข้ามานะฮะ ส่วนทางด้าน Business Man แมนเชสเตอร์นะครับบอกว่าเกมนี้เนี่ยนะครับมีโอกาสชนะถึงสี่ประตูต่อสองเช่นเดียวกัน นะครับก็คือยิงแบบน้ำไหลไฟดับก็บอกว่าแบบนั้นนะครับเชลซีจะดีก็จริงครับแต่ว่าไม่ต้องบอกว่าซิตี้เราดีกว่าเยอะนะครับส่วนทางด้านของในพอดแคสต์ของปีเตอร์เขานะฮะทางด้านของสตีฟนะครับออกมาพูดกันนิดหนึ่ง นะครับสตีฟชิสเวลนะบอกว่าเกมในวันนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นงานหนักนะครับแล้วก็นะฮะวันนี้ซิตี้จะชนะ สองศูนย์ นะครับก็เป็นกูรูทางด้านฟุตบอลนะครับในปีเตอร์เขานะเพื่อนๆรู้จักกันอยู่นะใช่ไหมฮะนะครับส่วนสปอร์ตโมให้ สามหนึ่ง ครับบอกว่าน่าจะขาดลอยเช่นเดียวกันนะในเรื่องของราคานะครับวันนี้ไม่น่าจะต่อกรไหวนะครับเดอะฮาร์ดแทคเคิลให้จับตามองเอ็นคุณคูแต่บอกว่าซิตี้จะชนะถึง สี่หนึ่ง จับตาเควินเดอะบอยสิครับตัวเดียวเลยนะฮะตัวพลิกเกมถ้าวันนี้นะเกมในแดนกลางปิดทางด้านเควินเดอะบอยได้นะนะครับซิตี้อาจจะเหนื่อยนะครับแต่ว่าผมคิดว่ายาก นะฮะน่าจะหน้าเดียวเลยนะครับส่วนทางด้านสแตนดาร์ดให้เชลซิตี้ สามหนึ่ง เช่นเดียวกันนะครับ เก้าสิบ minute ให้ สามศูนย์ ครับขาดลอยเลยนะหลังจากเสมอกันมา สี่สี่ นะครับเป๊ปเกเรราพร้อมกับมาแก้ไขในเกมนี้อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ผมคิดว่าซิตี้น่าจะแชมป์ปีนี้นะ นะครับส่วนทางด้านของ Daily Sport ครับเกมในวันนี้เนี่ยให้แฮนดิแคปหนึ่งลูกนะครับก็คือซิตี้ชนะแน่ๆแหละ หนึ่งศูนย์ เขาบอกว่าแบบนั้นนะครับเดอะฟุตเดอะบอลให้ สี่ศูนย์ ครับขาดลอยนะไม่ต้องรออะไรเลยนะครับส่วนทางด้านของ เซเว่นเซเว่นสกอร์นี่ก็แม่นนะนะครับบอกว่าทั้งคู่เนี่ยจะยิงประตูกันได้ดีมากกว่า สองจุดห้า ก็คือยังคงมองว่านะครับเชลซีเนี่ยจะยิงประตูซิตี้ได้นะครับเนื่องจากแผงหลังของซิตี้ไม่ดีเอาซะจริงๆอ่ะนะ ก็ต้องยอมรับในจุดนี้นะครับแต่เกมรุกเนี่ยไม่ต้องพูดถึงฮะสุดท้ายแล้วเขาจะหาประตูได้เสมอนะฮะแต่ว่าเกมรับยังคงมีปัญหา นะครับทางด้านของโฟเบตฮะบอกว่านะครับซิตี้มีโอกาสชนะ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนเชลซีในลีก สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเกมในวันนี้ สามหนึ่ง แน่ๆขาดลอยในเรื่องของราคาด้วยนะครับสิงห์เดิมพันยังคง ห้าสิบ ห้าสิบ นะถ้าเป็นลูกครึ่งแบบนี้ นะครับเพื่อนๆคิดว่ายังไงฮะจะวัดใจบอลต่อหรือไม่ผมคิดว่าซิตี้ชนะแน่ๆแหละ หนึ่งศูนย์ นะครับถ้าใคร play safe ไปลูกควบก็ได้ฮะแต่ผมคิดว่าเมื่อมันต่อราคาไหลแบบนี้แล้วก็มีเควินเดอะบอยเนี่ยผมคิดว่าเชลซีที่ยังคงเอาแน่นอนไม่ได้เนี่ยนะครับโดนกระทุ้งก่อนประจำฮะสำหรับเชลซีในฤดูกาลนี้ผมคิดว่าสามเม็ดอาจจะยืนพื้นนู่นแหละสำหรับเชลซีในนัดนี้นะครับไม่น่าจะต่อไม่รอดน้ำมือไปได้นะครับคู่นี้ผมคิดว่าบอลหน้านี้ก็ต้องอยู่หน้าซิตี้แล้วฮะฟันธงฮะ คู่ต่อไปครับเบรนท์ฟอร์ดเจอกับลิเวอร์พูลครับวันนี้ก็ยังคงดูมีปัญหาอีกแล้วนะฮะสำหรับลิเวอร์พูลนะในเรื่องของนักเตะนะครับแต่ไปดูสถิติกันนิดนึงฮะเบรนท์ฟอร์ดเล่นในบ้านนะครับชนะสี่จากสิบสองเกมครับตอนนี้รั้งอันดับที่สิบสี่ของลีกนะครับมีโอกาสชนะในบ้าน สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนลิเวอร์พูลเกมเยือนชนะหกจากสิบสองเสมอสี่แพ้ไปสองครับโอกาสชนะ ห้าสิบ ห้าสิบ นะทั้งคู่เจอกันนะครับห้านัดหลังลิเวอร์พูลกดไปถึงสามเกมนะครับนัดล่าสุดที่เจอกันในซีซั่นนี้ลิเวอร์พูลกด สามศูนย์ นะครับแต่ว่าก็ต้องบอกว่าไปเกมเหย้านะของลิเวอร์พูลแต่เกมนี้เป็นเกมเยือนนะครับฟอร์มของเนี่ยฮะเกมเยือนของลิเวอร์พูลเนี่ยนัดที่ปีซีซั่นที่แล้วไปแพ้เบรนท์ฟอร์ดนะครับแล้วก็เกมเยือนของลิเวอร์พูลแทบจะไม่ดีเอาซะเลยนะครับในการเยือนของเบรนท์ฟอร์ดนะนะครับอ่าเบรนท์ฟอร์ดเพิ่งเอาชนะวูฟตันมาฮะพลิกล็อกเลย นะก่อนหน้านี้มีชนะทางด้านของนอตแฮมฟอเรสต์แค่นั้นเองครับปีนี้เบรนท์ฟอร์ดค่อนข้างที่จะย่ำแย่นะฮะตัวผู้เล่นดีก็จริงครับแต่ฟอร์มอาจจะ drop ยาวไปนิดหนึ่งนะครับส่วนลิเวอร์พูลมีสะดุดแพ้อาร์เซนอลนะครับแค่เกมเดียวนะดังนั้นก็ยังคงรักษามาตรฐานของทีมได้ดีแต่วันนี้มีปัญหาครับวันนี้แฮนดิแคปมาลิเวอร์พูลมาบุกมาต่อหนึ่งลูกนะครับมันอาจจะดูก้ำๆกึ่งๆเหมือนกันนะครับลิเวอร์พูลเป็นบอลหน้าเดียวบุกโหมกระหน่ำอย่างแน่นอนแล้วก็ได้รับข่าวดีเมื่อซาร่ากลับมานะนะครับไปดูตัวนักเตะเลยนะครับดีโก้โจต้านะครับดาวินนูเยสดีอาร์ซาร่ากลับมาแล้วนะครับส่วนอลิสันเบเกอร์นะครับวันนี้ไม่ได้ลงแน่นอนครับมีอาการบาดเจ็บนะครับเทรนต์โซโบอาจจะยาวด้วยซิมิกัสน่าจะได้เห็นกลับมาบ้างแล้วนะครับหลังจากวอร์มข้างสนามในนัดก่อนหน้านี้นะครับวันนี้แบร์รี่กลับมาแล้วนะครับคอนเนอร์แบร์รี่นะครับโคนาเด้ยืนคู่กับฟานไดครับหายโดนแบนกลับมาแล้วนะครับแอนดรูโรซันครับ โจนนะครับเอนโดแม็กริเทอร์นะครับเกมในแดนกลางก็น่าจับตามองเหมือนกันนะครับกาเฟนแบกอาจจะดูหายๆไปในช่วงนี้นะฮะส่วนทางด้านของเจ้าบ้านฮะมูเปโทนี่นะอีวานโทนี่กลับมาหลังจากโดนแบนไปแทงบอลนะ <laughs> ก็กลับมาได้ฮะทำได้ดีฮะเจนเซ่นนอกาจาเน็ตนะฮะแล้วก็เลกิรอนนะครับก็ถือว่าโชว์ผลงานได้ประทับใจแต่ว่าในเรื่องของผลแพ้ชนะอาจจะหนืดๆนิดนึงลิเวอร์พูลอยู่ภายใต้ความกดดันเยอะผมคิดว่าวันนี้ นะแล้วก็ประตูเนี่ยคิริเฮอร์เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าไม่ได้เท่าเทียมกับอาริซอนเหมือนกันนะครับวันนี้ถ้าโดนทีเด็ดในเกมสวนกลับแล้วก็ลูกคอร์สบอลเนี่ยลิเวอร์พูลมักจะมีปัญหาอยู่แล้วนะครับวันนี้เบรนท์ฟอร์ดเนี่ยอีวานโทนี่พยายามที่จะฉกฉวยครับมูเปนี่ก็แข็งแกร่งนะผมคิดว่าถ้าโดนข้ามหัวเนี่ยอาจจะมีปัญหาถ้าฟันไดเล่นไม่ออกเนี่ยมีปัญหาแน่ๆเหมือนกันนะครับเหมือนนัดที่เจอกับอาร์เซนอลนะอยู่ดีๆก็ shutdown ทั้งทีมเหมือนกันนะครับดังนั้นเกมในวันนี้เขามองว่าลิเวอร์พูลจะเฉือน สองหนึ่ง นะครับก็ยังคงมองว่าคือผมบอกตลอดครับถ้าผมวิเคราะห์ลิเวอร์พูลเกมรับของลิเวอร์พูลมักจะเสียประตูอย่างสม่ำเสมอดังนั้นผมคิดว่า สองหนึ่ง ก็น่าจะเป็นโอกาสเป็นไปได้ เผลอๆถ้าลิเวอร์พูลกดดันจริงๆอาจจะแพ้เสมอนะ นะครับดังนั้นเกมในวันนี้เนี่ยผมมองว่านะฮะคู่นี้นะโอ้โหเกือบลืมไปนะครับเว็บไซต์เนี่ยเดี๋ยวผมจะโดนแบนอีกนะฮะผมมองว่าเกมในวันนี้ลิเวอร์พูลอาจจะแค่เฉือนครับเผลอๆโอกาสเสมออาจจะมีนะครับเนื่องจากพักหลังมาลิเวอร์พูลก็เอาแน่นอนไม่ได้จริงๆอะนะฮะต้องยอมรับว่าอย่างนั้นส่วนทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดเล่นในบ้านลิเวอร์พูลดันทำได้ดีเกือบทุกเกมด้วยดังนั้นเกมในวันนี้ผมคิดว่าโอกาสจบเสมอมีแต่ว่าผมเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลก็ยังออกใจเชียร์ลิเวอร์พูลนะแต่ผมมองว่าประสิทธิภาพของลิเวอร์พูลอาจจะดูแกว่งๆฮะณเวลานี้นะครับฟันธงที่เบรนท์ฟอร์ดนะครับลองหนึ่งลูกนะแต่ถ้ามันไหลลูกควบก็ยิ่งดีเลยนะครับส่วนอีกคู่หนึ่งฮะไฮเดนเฮม นะครับเจอกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับหนึ่งเจอสิบนะครับเลเวอร์ไม่ต้องพูดถึงครับตอนนี้อยู่ในช่วงที่ร้อนแรงครับเกมเยือนชนะแปดจากสิบเกมมีโอกาสชนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนไฮเดนเฮมทีมน้องใหม่ปีนี้กลับโชว์ผลงานได้ดีนะไปหยุดดอร์ทมุนด์ที่เสมอด้วยนะครับทั้งคู่เจอกันในนัดแรกกดไป สี่หนึ่ง นะครับแล้วก็มีบอลถ้วย สองพันสิบเก้า นู่นเลยครับไฮเดนเฮม สองหนึ่ง นะครับฟอร์มของไฮเดนเฮมดันดันทำได้ดีนะสิบนัดล่าสุดแพ้เกมเดียวแล้วก็โอ้โหต่อกรได้ดีชนะเบรเมนนะครับเนี่ยฮะเสมอดอร์ทมุนด์มานะไม่ธรรมดา นะครับก็ทำได้ดีมากอะสำหรับในช่วงพักหลังแล้วก็ทำเงินมาตอนนี้สิบเกมติดครับบ้าไปแล้วนะฮะส่วนทางด้านของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นบ้ากว่า <laughs> ดีทุกอย่างนะฮะไม่ต้องพูดถึงครับผู้เล่นสามารถทดแทนกันได้ในแดนหน้านะครับไม่ต้องพูดถึงฟอร์มนะผมก็ดีสุดๆครับวันนี้บุกมาต่อลูกควบไหลลูกครึ่งแล้วบอลหน้าเดียวฮะมาเจอของแข็งแล้วฮะวันนี้บอลอยู่กำลังอยู่ใน moment ที่ดีเพื่อนๆดูยิงไปถึงยี่สิบแปดประตูในสิบนัดหลังนะฮะมันบ้าไปแล้วนะฮะก็ทำเงินมาทุกราคาแล้ววันนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับสามนัดถัดไปนะครับก็จะเจอไม้ฮะสำหรับเลเวอร์คูเซ่นนะส่วนไฮเดนแฮมเจอยูเนียนเบอร์ลินฮะไม่น่ายากเป็นงานยากนะครับตัวผู้เล่นนะครับพาทริกชีกับฮอปแมนนะครับฟอเรนเวิร์สตัวนี้น่าจับตามองจริงๆนะฮะแอนดิชด้วยซาก้าก็ย้ายจากอาร์เซนอลมานะครับเป็นร่างทองเลยนะครับตัวนี้น่าจับตามองจัดๆครับกลิมมาโด ยิงทุกเกมนะฮะเจอรี่ฟิมปงนะครับก็เกมริมเส้นต้องบอกว่าปีนี้เพียบพร้อมจริงๆฮะสำหรับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นและเล่น box to box ดีนะนะครับมีใครดูคลิปที่เจอกับนัดอะไรไม่รู้ครับโอ้โหหนึ่งสอง หนึ่งสองแล้วไปยิงเนี่ยเยี่ยมมากเลยนะสำหรับลูกทีมของชาบี้อลอนโซนะครับส่วนเจ้าบ้านก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเรื่องนักเตะนะ นะครับบอนิเฟสยังคงตัวนี้เนี่ยซื้อมาก็ยิงนะครับสนั่นเลยนะอืมนะฮะเพื่อนๆคิดดูนะครับแต่เจ้าบ้านครับก็ยังคงมีตัวเก่งอย่างดิกชี่นี่นะครับดิงชี่นี่ตัวนี้ยิงสนั่นเหมือนกันนะครับแล้วก็เบสเต้ นะครับคายดินนะครับไดคายดินนี่นะฮะแล้วก็เปรินเกอร์นะครับมาโรนี่เบรกส์นะครับก็ไม่น่าจะมีปัญหาในเรื่องของเกมรับนะครับใช้ชุดหลักชุดที่ดีที่สุดนะครับเขาให้ สามหนึ่ง ผมก็คิดว่าแบบนั้นนะครับเนี่ยฮะดิงกี้กดไปเจ็ดประตูนะครับบอนิเฟสเจ็บนะ คือว่าเจ็บแต่ว่าตัวอื่นเนี่ยกลับมาโชว์ผลงานได้ดีปีนี้โมเมนต์มันจะสร้างสถิติของบอลยุโรปไปแล้วฮะสำหรับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นแล้วผมคิดว่าเกมนี้ก็ไม่น่าจะพลาดฮะจะลุ้นรองก็ถึงฟอร์มดีแต่ต่อลูกครึ่งแบบนี้ก็ไม่น่ารอดเหมือนกันผมคิดว่าน่าจะยับถึง สองศูนย์ สามศูนย์ มีเห็นแน่ในเกมนี้นะครับดังนั้นวันนี้เนี่ยสรุปทีเด็ดของช่องบอลเดี่ยวเนี่ยซับของผมซิตี้เบรนท์ฟอร์ดแล้วก็เลเวอร์คูเซ่นผมคิดว่าน่าจะต่อกรได้ไม่ยากเลยนะครับสำหรับสามทีมที่ติดตามกันอยู่นะครับใครที่ติดตามผมเดี๋ยวผมส่งทีเด็ดให้นะครับวันนี้บอลเตะเร็วอาจจะส่งให้เร็วนิดนึงนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ยังคงให้มาเข้ามาคอมเมนต์นะครับว่าผมจะเป็นไงนะครับมี กำลังใจผมดีมากเลยนะบอกว่าเออเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นแหละนะครับแล้วก็ตัวตนของผมมันเป็นแบบนี้จริงๆนะนะครับหรือใครติดตามเพจกันเฮียซงนะครับยุทธชัยนะครับหรือเฮียซงเดอะคอปนะฮะเข้าไปนะเฮียซงหงแดงฮะตอนนี้เพจเก่าบิน นะครับช่องบอเดียวเนี่ยซับเฟ้นกับเฮซงแค่นั้นเองนะครับดังนั้นวันนี้เนี่ยขอบคุณทุกท่านทุกคนที่ติดตามกันแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้แล้วผมส่งให้ที่เด็ดนะครับหรือใครอยู่ในกลุ่มนะเดี๋ยวผมจะส่งให้วันนี้น่าจะยาวๆกันเลยทีเดียวนะครับขอบคุณมากครับร่ำร่ำรวยรวยเฮงสำหรับค่ำคืนบอลวันเสาร์สวัสดีครับวันนี้ช่วงนี้บอลต่อเข้าเยอะ ผมคิดมากเองฮะถ้าผมไม่คิดมากผมตอนนี้นะครับวินยาวๆแล้วนะครับดังนั้นวันนี้หวังว่าจะไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเหมือนกันนะครับรอกินราคาแค่นั้นเองครับสวัสดีครับผม